มาดูครับคนนี้จะเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้แนวคิดที่สุดยอดมาก
คุณอ่านเล่มแดงมาแล้วก็ มันมีอยู่หน้าหนึ่งที่คุณชอบมากๆเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับว่าตกปลาคนที่ตกปลาเขาเขามี mindset ยังไง มีความคิดยังไงซึ่งอ่านไปคือเล่มแดงนะ ความโดดเด่นความเป็นเอกลักษณ์ของของของเล่มแดงก็คือ ในหนึ่งหัวข้อนะก็จะใช้ไม่เกินสองหน้าเพราะงั้นแต่ความสำคัญมันจะ มันจะสามารถสรุปได้ในสองหน้านั้น แต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของคนตกปลาคนนี้ คุณชอบมาก ตรงที่คนเขียนเนี่ยบอกคนที่ชอบตกปลาตึ๊ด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 ปิดท้ายของการจบหัวข้อเนี่ยของคนตกปลาด้วยการที่บอกว่า คนตกปลาจะให้ความสำคัญ กับขั้นตอน มากกว่าผลลัพธ์ เลยทำให้เห็นว่าเออพวกนี้เนี่ย เขาเขาให้ความสำคัญกับขั้นตอนมากไม่ว่าขั้นตอนเขาจะทางตรง อ้อมหรือว่าจะลัดหรือจะเป็นวิธีที่ง่ายหรือจะยากหรืออะไรไม่รู้แต่ว่าขั้นตอนพวกเขาก็จะให้ความสำคัญมากเพราะฉะนั้น ทำให้เห็นว่าการให้ความสำคัญกับขั้นตอนมากๆเนี่ย จะทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมามันดี มากขึ้น อาจจะอ้อมหรืออาจจะตรงไม่รู้แต่ว่าเชื่อว่าคนที่ตกปลาเนี่ย เขาจะมี mindset การหา ขั้นตอนที่ ที่ฉลาดหลักแหลมเพื่อ เป็นการไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีมาก ประมาณ ชอบมากครับ
การเตรียมของของการไปตกปลา คันเบ็ดที่จะต้องเข้ากับสภาพน้ำ ที่เราจะไปตก เหยื่อ ตัวล่อ ลอบ ของกินที่เราจะต้องไปนั่งรอเก้าอี้ที่นั่งรอแล้วก็ต้องรู้ว่าอากาศนะเวลาที่เราจะไปมันเป็นแบบไหนมันจะฝนมันจะ หนาว มันต้องมีการเตรียมตัว คือไม่ใช่คิดจะไปก็ไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้สำหรับการไปตกปลานะ
ในเล่มแดงก็มีบอกเหมือนกันพูดถึงเรื่องแบบนี้แหละ อุปกรณ์สถานที่สิ่งที่ทำให้ให้ให้พวกเขา รู้สึกว่าเออตรงเนี้ยเหมาะแล้ว ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนของพวกเขา
เออใช่กระบวนการ
สมมติเราเลือกสถานที่มาอย่างนี้ใช่ไหม ขั้นตอนก็คือเราเลือกสถานที่มา เราเลือกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเป็นหนึ่งในขั้นตอนเสร็จปุ๊บผลลัพธ์ที่ออกมา ก็ย่อมแตกต่างกันสมมุติเราไปตกปลาที่ทะเล จะตกปลาที่ทะเลสาบ ปลาที่เราได้ออกมามันก็ต่างกันด้วยว่าเป็นปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็ม เป็นปลาใหญ่เป็นปลาเล็ก เป็นปลาชนิดต่างๆ
ปลาลึก
ปลาลึก
น้ำลึก
ใช่ ปลาตื้นมันก็ใช้ต่างกันออกไป นั่นแหละขั้นตอนเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี